สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และนอกจากนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณมากๆเลย เพราะหัวข้อนี้เราจะส่องมาจากพลังงานของศัตรู ศัตรูมองเห็นจุดอ่อนอะไรในตัวของคุณ นะโดยที่เขารู้ว่าจะเล่นงานคุณอย่างไรนะคะเขาคิดจะทำอะไรกับคุณด้วยส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ลัคนาราศีที่โดดเด่น Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิก Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจมินายราศีมิถุนธาตุลม Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Aquarius ราศีกุมธาตุลม Earth ธาตุดินพฤษภกันมาก่อนตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 3 12 4 13 11 17 24 และ 26 นะคะเรามาตรวจสอบ พลังงานของคุณก่อนว่า คุณเป็นอย่างไรในสายตาของศัตรูของคุณนะคะ อาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาความรู้ความสามารถความโดดเด่น คุณเป็นอย่างไรในสายตาของศัตรู ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะในส่วนที่มีประโยชน์ก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน The Hierophant ในสายตาของศัตรูมองว่าคุณเป็นพลังงานของ นักบวชผู้ทรงศีลคนที่อยู่ในศีลในธรรมคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนที่ธรรมะธรรมโมชอบทำบุญชอบเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะ balance นะคะปรับปรุงปรับตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์เหตุการณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ดีมากหาเงินเก่งนะคะทำอะไรก็คล่องตัวไปหมด และเป็นพลังงานของคนที่มีขอบเขตมีความชัดเจนในการแสดงออกนะคะเป็นคนที่แบบคือเล่นๆหยอกๆไม่ได้เป็นคนที่ตรงไปตรงมาพูดจาขวานผ่าซากนะคะเป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความถูกต้องนะคะแล้วก็มีกำแพงนะคะมีพลังงานของการที่ปกป้องตัวเองอยู่มีความเข้มแข็ง และเป็นคนที่มีความคิดทัศนคติที่กว้างไกล นะเป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดี มีความฝัน หรือว่ามีความรู้ความสามารถนะคะในสิ่งที่คุณเหมือนกับแสดงออกให้พวกเขาได้เห็น หรือว่าเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะคะ ผู้คนรู้จักมากมาย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง เป็นคนมีเซนส์ หรือว่าเป็นพลังงานของหมอดูพ่อมดนะคะ ที่สามารถที่จะอ่านจิตอ่านใจดูดวงนะคะ แล้วก็เซนส์สัมผัสรับรู้ถึง พลังงานของคนทั่วไปได้ ตัวของคุณเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ปล่อยวาง เป็นคนที่ใช้ชีวิตอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ความดีงามของคุณ ความถูกต้องของคุณเนี่ย perfect สมบูรณ์แบบมากๆ คุณเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ perfect สมบูรณ์แบบในสายตาของศัตรูของคุณเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมองว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่มีความทุกข์ร้อนอะไร ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตนะคะ แม้จะ เรียกว่าประสบพบเจอปัญหาเรื่องราวชีวิตต่างๆนะคะ ล้มแล้วก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วได้ พลังงานของคุณเนี่ยในสายตาของศัตรูอาจจะเป็นศัตรูนะที่ทำงานเก่านะสังคมเก่า คนรักเก่านะคะ ก็มองว่าคุณเนี่ย เหมือนกับมีชีวิตที่ เรียกว่าไม่ค่อยที่จะเปิดเผยเรื่องราวปัญหาชีวิตส่วนตัวให้ใครฟังนะคะ เป็นคนที่ปกปิดนะชีวิตได้เป็นอย่างดีหรือว่าใช้ชีวิตได้ นะคะ perfect นะคะ ซึ่งเขามองเข้ามาเนี่ยชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบมากๆนะเป็นพลังงานของคือแบบอาจจะทำให้เขารู้สึกเกรงกลัว แล้วก็เกรงใจในอำนาจนะในบารมีของคุณบางอย่างด้วยก็ได้นะใครกล้ามาเป็นศัตรูกับหมอดู ใครกล้ามาเป็นศัตรูกับครูบาอาจารย์ <laughs> เนาะศัตรูเขาเห็นนะเหมือนเขารู้อะนะคะเขารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้แหละ เป็นครูบาอาจารย์นี่แหละนะเป็นผู้ทรงศีลนี่แหละ เป็นคนที่มีเซนส์นี่แหละนะเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบนะคะแม้ชีวิตคุณจะอาจจะไม่ได้เปิดเผยว่าคุณมีอะไรบ้าง คุณ perfect สมบูรณ์แบบเรื่องอะไรบ้าง แต่เขาก็มองว่าคุณไม่ได้ทุกข์ร้อนมีปัญหาอะไร นะคะแม้คุณจะเจอสภาวะสถานการณ์เหตุการณ์นะปัญหาในชีวิตมามากมาย แต่ปัจจุบันนี้มองว่าคุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในสายตาของศัตรูนะคะ ดูซิรู้ขนาดนี้แล้วก็ยังกล้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูมองเห็นจุดอ่อนอะไรในตัวของคุณและเขาจะใช้จุดอ่อนตรงเนี้ยทำอะไรกับคุณ มาดูซิจุดอ่อนนะคะ ที่ศัตรูมองเห็นในตัวของคุณ จุดอ่อนที่เขามองเห็นเดท การจบ การสิ้นสุด ชีวิตคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเจอเรื่องราวเจอสถานการณ์ที่มันแบบมีผลกระทบต่อชีวิตแล้วก็จิตใจของคุณ นะสร้างความเจ็บปวดสร้างความรวดร้าวให้กับคุณสร้างความเสียอกเสียใจและทำให้ตัวของคุณต้องมีการลุกขึ้นมาสู้ นะคะเผชิญกับปัญหาบางอย่างหรือว่าเก็บเนื้อเก็บตัวไม่สุงสิงไม่ยุ่งกับใครความเจ็บปวดความเสียใจต่างๆเหล่านี้ส่งผลทำให้ตัวของคุณมีการพัฒนานะแล้วก็เรียนรู้นะทำให้ตัวเองเข้มแข็งนะคุณเหมือนกับเจอสถานการณ์เหตุการณ์นะคะเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างรวดเร็ว นะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ศัตรูเขามองเห็นว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ เป็นคนที่รู้เท่าทัน แล้วก็มีในเรื่องของเรียกว่า เรื่องราวสถานการณ์ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนเข้าอกเข้าใจทุกเรื่องอะทุกปัญหาคุณเจอมาหมดแล้วเดทเนี่ยนะเจอทุกเรื่องนั่นแหละบางคนบางท่านก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการทำงานบางคนท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความรักบางคนท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการเงินแต่มันกลายเป็น The Strength แล้วทุกวันนี้ นะทุกวันนี้คุณมีความเข้มแข็งมากๆนะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะเรียกว่า เวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ยคุณฉลาดขึ้น คุณรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยม นะคุณรู้จักวิธีแก้ไขสถานการณ์ปัญหาได้ดีนะจนเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วคือ9เหรียญนะเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ นะคะแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ นะพัฒนาเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ นะสิ่งที่เขาเห็นคือถ้ามองว่าเป็นจุดอ่อนเนี่ยคือการที่คุณเจอสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวมาเยอะแยะมากมายจนทำให้ตัวของคุณอาจจะเก็บตัวเงียบ นะคะอาจจะไม่สุงสิงกับใครอาจจะไม่มีเพื่อนอาจจะไม่มีสังคมอาจจะไม่เปิดใจคบใครนะคะแต่มันก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเข้มแข็งในรูปแบบของการที่ฉลาดมากขึ้นเก่งมากขึ้นนะคะมันจะมองเป็นจุดอ่อน หรือเปล่านั้นนะคะ The Sun คือความสุขความสำเร็จ นะการที่แบบตัวของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมากๆหรือว่ามีความสุขมากๆปัจจุบันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณสามารถจะสรรสร้างชีวิตของตัวเองให้เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วก็ป้องกันตัวเองปกป้องตัวเองนะคะจาก สภาวะจากนะอันตรายที่อยู่รอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นมาจากเพื่อนมาจากสังคมนะคะแต่พลังงานของคุณเนี่ยยังมีความที่แบบคือมันมีจุดที่แบบด่างพร้อยอะนะเหมือนเราโดนมีดบาด มันก็อาจจะมีแผลเป็นมันก็อาจจะมีนะคะรอยความเจ็บปวดนะคะว่าเรารู้สึกถึงความเจ็บปวดตรงนั้นอยู่นะคะมันฝังลึกอยู่ในจิตใจนะแต่คุณสามารถจะเยียวยาสามารถจะนิ่งได้สามารถจะยอมรับนะความเจ็บปวดนั้นได้และใช้ชีวิตอยู่ได้สิ่งเหล่านี้ทำให้ศัตรูเหมือนกับว่า มองว่าคุณเนี่ย มีในเรื่องของจุดอ่อนของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกคนมีบาดแผล นะคะเขาก็จะเน้นเหมือนกระตุกต่อมความเจ็บปวดของคุณอะว่าคุณเจอเรื่องอะไรมาถ้าแบบคุณเจอนะปัญหาคนที่แบบสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนในชีวิตของคุณเขาก็จะแซะเขาก็จะก่อกวนคุณเขาจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจด้วยการกระทำด้วยคำพูดในสิ่งที่เขารู้สึกว่าทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะคะเป็นเหตุการณ์เดิมๆก็อาจจะทำให้คุณสติแตกนะคะหรือว่าเหมือนกับเสียเซลล์ไปเลยแต่เผอิญว่านะไพ่มันปิดท้ายด้วย The Hierophant เขารู้ว่าคุณมีพลังงานของครูบาอาจารย์ นะมีสิ่งดีๆการยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีนะคะ มีศีลธรรมมีคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะคะกำหนดให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนดีแม้คุณจะเจอพลังงานของศัตรูนะคะคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยคนร้ายที่ทำร้ายคุณเนี่ยคุณก็ยังมีความให้อภัยเห็นอกเห็นใจ อโหสิกรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันเหมือนกับคือเนี่ยแหละมันเป็นจุดอ่อนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็คือต้องทำซ้ำๆไง บาดแผลที่คุณเคยเจอเนี่ยก็คือทำให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆนะคะจนกว่าคุณจะรู้สึกเบื่อจนกว่าคุณจะรู้สึกท้อจนกว่าคุณจะรู้สึกรำคาญนะคะมันก็มีจุดเดียวเนี่ยแหละ นะคะที่จะทำให้ตัวของคุณแบบเหมือนมีความรู้สึก เจ็บปวดเสียใจนะคะเป็นบาดแผลที่ทำให้ศัตรูน่ะเห็นถึงจุดอ่อนของคุณนะคะแต่ถามว่าพอมันปิดด้วย The Strength แล้วก็ The Hierophant แล้วก็7ดาบคุณรู้ นะคะแล้วทำอะไรคุณได้ไหมทำไม่ได้แต่เขาก็จะทำนะคะทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณรำคาญนะทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะแต่คุณก็ยังเหมือนกับคือคุณมีวิธีรับแล้วก็ตั้งรับนะในสิ่งที่เขาทำกับคุณอ่ะ คุณมีการให้อภัยคุณมีการให้อโหสิกรรมนะคะแม้มันจะมีความรู้สึกแบบ มันก็รำคาญนะ มันก็แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเหมือนกับใช้ชีวิตอย่างลำบากนะคะเขาก็จะตอกย้ำตรงนี้แหละในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อมาเป็นจุดอ่อนเรื่องอะไร ธุรกิจการงานของคุณนะคะ การเริ่มต้น ทำธุรกิจการงานการวางแผนชีวิตในอนาคต ซึ่งตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับเจอสภาวะสถานการณ์เพื่อนสังคมนะที่แบบอาจจะไม่ได้สนับสนุนคุณ นะคุณอาจจะเจอคนที่แบบเหมือน อิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณหรือว่าหมั่นไส้นะคะไม่ชอบที่เห็นคุณโดดเด่นประสบความสำเร็จกว่า อิจฉาไม่อยากจะให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ สิ่งเหล่านี้เหมือนมันเกินกำลังศัตรูนะคะแต่คือเขาก็ต้องเหมือนกับว่าคือทำให้คุณรู้สึก เหมือนจะตีป้อมสักป้อมหนึ่งอะตีกำแพงนะคะมันก็ต้องหากำแพงที่มันร้าวนะคะต้องหาป้อมปราการที่มี ทหารที่ ปกป้อง เมืองของคุณเนี่ยนะคะป้อมตรงนั้นมันต้องมีทหารน้อยอารมณ์เนี้ยนะคะอารมณ์ที่จะมองหา ในสิ่งที่มันร้าวนะจุดที่มันร้าวในชีวิตของคุณเนี่ย แต่ถามว่าเขาทำอะไรคุณได้ไหม มันจะต้องเหนือกว่าในทุกๆด้านนะคะจุดตรงนี้เขายังหาไม่เจอนะอาจจะมองยังไม่เห็นในเรื่องของจุดอ่อนนะเพราะว่ามันเป็นสภาวะแวดล้อมสังคมบุคคลรอบข้างคือมันต้องหาพรรคหาพวก นะคะมาตีป้อมคุณนะมันมาตีคนเดียวมันตีไม่ได้ฉะนั้นนะคะจุดอ่อนตรงนี้เขาเห็นแหละ ว่ามันเกินกำลังของเขานะมันเกินความรู้ความสามารถของเขาที่เขาจะมองหาไอ้กลุ่มศัตรูที่จะมาเป็นพรรคเป็นพวกนะในการที่จะตีป้อมคุณเนี่ยให้มันแตก นะแต่เขาก็รู้ว่า นะทุกโอกาสเนี่ยโอกาสที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานแล้วคุณนะก็คาดหวังในเรื่องของความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้เขาจึงเหมือนกับว่าต้องปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรมฟ้าลิขิตกำหนด นะมันอยู่ที่โอกาสอยู่ที่วาสนาของคุณแหละเขาไม่สามารถที่จะหาพรรคหาพวก นะคะมาตีป้อมคุณได้ฉะนั้นสิ่งตรงนี้เหมือนกับว่าต้องปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา นะคะ เขาก็รู้แหละคือหาจุดอ่อนอ่ะเขาพยายามหาจุดอ่อนในตัวของคุณให้ได้นะคะแต่บางทีมันก็ทำคนเดียวไม่ได้ไงมันต้องหาพรรคหาพวก และจุดอ่อนที่เขาเห็นในตัวของคุณ2เหรียญ The Fool มันเป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณเนี่ย balance ชีวิตของตัวเองใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในรูปแบบของคุณเองปกติแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบคือไปไหนทำอะไรคนเดียวอยู่แล้วอะนะคะแล้วก็มีอาชีพการงานมีการวางแผนชีวิตที่มั่นคงมีความรู้มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและมักที่จะเป็นคนได้รับโอกาสดีๆและก็ยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอีกนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ มีลักษณะของความเป็นผู้นำเป็นผู้กล้า นะคะ เป็นคนที่ดูแลปกป้อง คนในครอบครัวหรือว่า มีภาระความรับผิดชอบมากมาย สิ่งเหล่านี้ เหมือนศัตรู แค่เห็นจุดนี้เขาก็รู้สึกว่า เขาพ่ายแพ้คุณ เขารู้แหละ นะคะว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไร คือการที่จะคุณเป็นคนรักครอบครัว นะ แล้วคุณก็ต้องการความสำเร็จ ความสุข ความสำเร็จเพื่อที่จะมาดูแลคนในครอบครัวของคุณ นะ ฉะนั้น ความเป็นครอบครัวของคุณเนี่ย ถ้าภายในจิตใจของคุณ หรือว่าความเป็นครอบครัวของคุณยังเป็นปึกแผ่นอยู่ เขาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นะ เขาจะ คือแบบประมาณที่จะมาทำร้ายคนในครอบครัวของคุณก็ไม่ได้เนาะ นะคะ ทำร้ายพ่อแม่ของคุณได้ไหม ทำร้ายลูกของคุณได้ไหมนะ มันก็ไม่ได้อีก จุดนี้มันจึงกลายเป็นจุดที่เขารู้สึกว่ามันคือจุดอ่อนนะ แต่มันตอนนี้มันเป็นจุดแข็งอยู่นะคะ เพราะว่าคุณกับครอบครัวของคุณนะคะ ก็ยังรักกันดี ก็ยัง กลมกลืนกลมเกลียวกันดี คุณได้รับกำลังใจจาก พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณลูกของคุณ คนในครอบครัวของคุณนะคะ ยังเป็นปึกแผ่นอยู่ สิ่งเหล่านี้ เขารู้ว่ามันเป็นจุดอ่อน แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะ เพราะว่านะคะมันอยู่ภายในจิตใจ นะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรักษาก็คือความรักและความรู้สึก นะคะที่ มีต่อครอบครัวนะคะ ความที่แบบความรับผิดชอบของคุณเนี่ยนะคะ การเป็นครอบครัวของคุณที่มันเป็นปึกแผ่น จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะปกป้องหัวใจของคุณนะคะไม่ให้ศัตรูเข้ามาล้ำเส้น หรือว่าตีป้อมตรงนี้ได้นะฉะนั้นศัตรูเขารู้นี่คือจุดอ่อนของคุณนะ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่ามันคือครอบครัวไงคำว่าครอบครัวเนี่ยมันครอบคลุมหัวใจของคุณมากๆ ฉะนั้นนะคะมันเป็นจุดอ่อนแต่ศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ และศัตรูมองเห็นจุดอ่อนของคุณเรื่องอะไร อาจจะเป็นนะคะสามดาบตรงนี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าหากคุณเคยแต่งงานเคยมีครอบครัว เคยมีภรรยาเคยมีสามีเคยมีคู่รักคนรัก นะเคยมีปัญหาชีวิตรักมาแล้วจุดอ่อนของคุณ มันเคยเป็นจุดอ่อน มันเคยพังไงชีวิตรักมันเคยพัง นะแต่ปัจจุบันนี้ คุณก็น่าที่จะมีการเยียวยา healing ความรู้สึกของตัวเองได้แล้ว และทำให้ตัวของคุณเนี่ยเข้มแข็ง แม้มันจะเป็นบาดแผลลึกๆภายในจิตใจของคุณนะเป็นในเรื่องของความรัก เป็นในเรื่องของความที่แบบไม่ได้ศรัทธาในด้านของความรัก นะคะแต่คุณเยียวยามันสำเร็จแล้ว มันอาจจะไม่ใช่จุดอ่อน แต่สิ่งที่ศัตรูมองเห็น เขานะคะจะใช้ในเรื่องของ ความสุขปัจจุบันนี้แหละนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าแบบ เขาเป็น ศัตรูในรูปแบบของคนที่ มีความสวยมีความหล่อมีความ friendly มีความเจ้าชู้เขาจะใช้ความสวยความหล่อของเขาเนี่ยเข้ามาทำให้คุณหลงรัก นะแต่ถามว่าทำได้ไหม คุณมีการป้องกันตัวเองอะนะคะคุณมีการที่แบบเหมือนเจอความทุกข์นะปัญหาในด้านของความรักมาแหละ ฉะนั้นการที่ตัวของคุณจะปกป้องตัวเองจากพลังงานของคนเจ้าชู้ นะคนที่จะมาโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์เนี่ยคุณจะเปิดใจยากมาก นะฉะนั้นศัตรูรู้จุดอ่อนของคุณตรงนี้แต่เขาก็ไม่สามารถ ที่จะเข้ามาหรือว่านะคะเหมือนกับอาจจะวางแผนบางสิ่งบางอย่างนะใช้คนอื่นเข้ามาก็ได้ หรือว่าเป็นในเรื่องของความรู้สึกอ่ะ มันบังคับกันไม่ได้ไงนะจะบังคับให้คนนั้นคนนี้มารักมาชอบกันมันไม่ได้ฉะนั้นศัตรูรู้ว่าจุดอ่อนของคุณคือการที่ตัวของคุณผิดหวังในด้านของความรัก นะเคยผิดหวังเคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมานะแต่จะทำร้ายคุณได้ยังไงอ่ะจะทำให้คุณหลงรักได้ยังไงในเมื่อคุณสร้างกำแพงป้องกันหัวใจของตัวเองขนาดนี้ นะแม้มันจะเป็นจุดอ่อนแต่มันก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ มันอยู่ที่ความรู้สึกเนาะ แต่ละคนแต่ละท่านอยู่ดีๆจะมาบังคับให้รักให้ชอบนะคะ มันก็มีสเปคของแต่ละคนอะนะรูปร่างหน้าตา และจุดอ่อนของศัตรูที่เขามองมานะคะเขามองเห็นจุดอ่อนอะไรของคุณ ปัญหาการเงิน หรือว่าความมั่นคงในชีวิตนะคะซึ่ง ปัจจุบันนี้คุณได้สร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้ว แม้คุณจะล้มเหลวนะคะหรือว่ามีปัญหานะคะในเรื่องของการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตกงานนะคะหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนกับสังคมกับคู่รักคนรักกี่ครั้งกี่หนแต่ปัจจุบันนี้อาชีพการงานที่คุณทำอ่ะเหมือนกับตัวของคุณสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้กับตัวเองแล้ว นะอาจจะมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมอาจจะเป็นนะเศรษฐีแล้วอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยแล้วนะวางแผนชีวิตได้ดีแล้วฉะนั้นสิ่งที่ศัตรูมองมาไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะปัญหาการงานปัญหาการเงินล้มเหลวแค่ไหนแต่คุณวางแผนดีแล้วไง ฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดว่ามันคือจุดอ่อนเนี่ย มันจะเป็นในกรณีที่ ตัวของคุณเนี่ย จะต้องประสบพบเจอกับชะตากรรมของชีวิตนะคะเมื่อไหร่ที่คุณใช้ชีวิตที่มัน เรียกว่าผิดพลาด นะวางแผนชีวิตผิดพลาดนะกินหรูอยู่สบายหลงระเริงในลาภยศนะคะหลงระเริงในเงินทองข้าวของที่คิดว่าตัวเองหามาได้แล้วมาปรนเปรอความสุขให้กับตัวเองเนี่ยนะคะเขารอให้โชคชะตา นะเขารอให้เวรกรรมเขารอให้ วันที่ตัวของคุณเนี่ย จะหลงระเริงไปกับการใช้ชีวิตการกินนะการดื่มการเที่ยว นะหรือว่าเหมือนกับไปปนเปื้อกับสิ่งอื่นนะคะรอให้คุณเจอชะตากรรมปัญหาชีวิตเองอะ สิ่งเหล่านี้คือเขาไม่สามารถทำได้เพราะว่าคุณน่าที่จะมีความเข้มแข็งในเรื่องของการเงินมากๆนะคะนี่คือจุดอ่อนของคุณนะเหมือนเขารู้แต่นะก็เพียงแค่เหมือนกับเขาอาจจะทำอะไรไม่ได้นะคะคือรอเพียงแค่แบบเมื่อไหร่เงินคุณจะหมดในบัญชีสักทีนะเมื่อไหร่คุณจะกินหรูอยู่สบายเมื่อไหร่คุณจะใช้ชีวิตแบบประมาทสักทีเมื่อไหร่สแกมเมอร์จะมาดูดเงินคุณไปสักทีอารมณ์นี้นะเขาถึงจะเหมือนกับว่าสามารถที่จะเหยียบย่ำคุณได้นะคะรอให้คุณเปลี่ยนแปลงเองนะมันก็ต้องเป็นในเรื่องของโชคชะตาฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือวางแผนชีวิตการเงินให้ตัวเอง นะให้มั่นคง และสิ่งที่ศัตรูอยากจะบอกกับคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจการใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์และก็มีความเข้มแข็งมากพอนะคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีไหวพริบมีความอดทนมีความรู้มีความสามารถและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองณตอนนี้เวลานี้เขามองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานไหนๆนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆในการที่ทำให้ชีวิตของตัวเองมีความมั่นคงนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าคุณปกป้องตัวเองและคุณได้รับการปกป้องนะจากการสร้างนะสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยตัวเองแล้วฉะนั้นนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับไม่สามารถที่จะ ทำร้ายนะทำอันตรายคุณได้มันขึ้นอยู่กับชะตากรรมมันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของคุณเลยนะคะเพราะว่าคุณได้เรียนรู้และก็ได้เข้าใจในการใช้ชีวิตในการพัฒนาตัวเองในการที่แบบจะทำให้ตัวเองมีความมั่นคงและมีความสำเร็จแล้วก็รู้จักวางแผนชีวิตนะที่อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะแล้วเขาก็เห็นได้ว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเป็นคนที่เรียกว่ามีในเรื่องของศักยภาพนะในการวางแผนชีวิตมากๆเลยจึงทำให้ตัวของเขาไม่สามารถทะลุกำแพงหรือว่านะคะทำอะไรคุณได้อีกนะจักรวาลปกป้องคุณและนะสิ่งที่คุณสรรสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวของคุณเองเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคง นะคะนี่คือสิ่งที่ศัตรูอยากจะบอกกับคุณเนาะมันเหมือนกับเนี่ยมันโดนโอบอุ้มนะคะโดนปกป้องจากสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมานะคะจากประสบการณ์ชีวิตจากความรู้ความสามารถของคุณจึงทำให้ศัตรูอาจจะทำอะไรคุณไม่ได้เขารอเพียงแค่ช่วงโชคชะตานะคะ ประมาณที่แบบคือ ผลกรรมของคุณ ผลของการกระทำของคุณนั่นแหละนะจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ เจอเรื่องราวปัญหาบางอย่างนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าตัวของคุณเนี่ยวางแผนชีวิตเป็นอย่างไรนะคะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะกับการที่แบบคือแม้คุณจะมีในเรื่องของศัตรูหรือว่าปัญหาที่จะเรียกว่าจับจ้องดูชีวิตของคุณอยู่นะคะแต่ถ้าหากคุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ หรือว่ารู้จักระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะศัตรูก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายทำอันตรายคุณได้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ